คุณนัทคุณผู้ชมครับวันนี้ 22 กันยายนเป็นวันแรดโลกหรือว่า World Rhino Day ครับแรดเป็นสัตว์ใหญ่อาจจะหาดูยากในประเทศไทยแต่ในประเทศไทยเราก็รู้จักแรดกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถูกใช้กันหลายความหมายหลายบริบทแต่ปัจจุบันแรดหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วจากการวิจัยล่าสุดแรดวันวันหนึ่งในแอฟริกาจะถูกสังหารถูกฆ่าเพื่อเอานอถึง3ตัวด้วยกันเรื่องนี้มูลนิธิแรดนานาชาติพูดถึงรายงานการศึกษาชิ้นใหม่พูดถึงจำนวนแรดในแอฟริกาตอนนี้นะครับถูกล่า 1,342 ตัวในปี 58 สูงที่สุดจากปี 2551 ขึ้นมาอีก 200 กว่าตัวและนี่ถือว่าเป็นการสูญเสียแรดที่มากที่สุดในรอบ 20 ปีครับ
กับคุณซูซี่เอลลิสนะครับผู้อำนวยการมูลนิธิ ไออาร์เอฟ บอกว่ารายงานชิ้นนี้ชี้ให้เห็นฮะว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องปกป้องแรดไม่ให้สูญพันธุ์และข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรดโลกนะครับโดยผู้ที่ต้องต่อสู้ปกป้อง แรดเนี่ยนะฮะจำเป็นต้องมีความแข็งแกร่งแล้วก็ต้องมีทีมงานเพื่อรับมือกับการล่าแรดป้องกันที่อยู่อาศัยร่วมกันกับชาติต่างๆทำให้คนเนี่ยมีความรู้มากขึ้นขณะที่อนุสัญญาไซเตสครับก็สั่งห้ามจำหน่ายนองแรดทั่วโลกตั้งแต่ปี 2520 นะครับเป็นการตอกย้ำว่าขนาดนี้ต้องเฝ้าระวังฮะเพราะว่ามีแรดอยู่ 5 สายพันธุ์ทั่วโลกที่มันใกล้สูญพันธุ์นะฮะมีแรดดำแรดขาวแรดชวาแรดอินเดียแล้วก็กระซู่ซึ่งจัดอยู่ในประเภทเดียวกันด้วย
ครับ